สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำขนมจีนเส้นสดนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่2นะ สูตรไม่ใส่แป้งถั่วเขียวเนาะ ก็จะใช้แค่แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้านะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้แม่โอใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ 14 ช้อนโต๊ะนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตักประมาณนี้นะคะ คูณนิดนึงเนาะอ่ะแล้วก็ตามต่อด้วยแป้งมันสำปะหลังนะคะ 3 ช้อนโต๊ะเนาะ ถ้าเกิดใครอยากให้เหนียวมากขึ้นก็สามารถเพิ่มได้เนาะและทีนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะคะทยอยใส่นะคะ 150-200 กรัมนะคะ มันขึ้นอยู่กับความชื้นของแป้งด้วยเนาะทยอยใส่แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ จนเขาได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะอ่ะพอได้อย่างนี้ละ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะ หรือใครจะนึ่งก็ได้นะคะ การต้มก็รองผ้าขาวบางนิดนึงเนาะอ่ะแล้วก็แม่โอก็จะใส่ตะกร้าที่มันเป็นรูๆนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเราต้มเสร็จเราจะได้ยกขึ้นง่ายนะคะอ่ะก็ต้มในน้ำแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ต้มประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เอาให้ข้างนอกอ่ะเขาสุกประมาณสัก1 เซนนะคะ เวลาเช็คสุกก็เอามีดจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็แงะดูนะ ถ้าเกิดสุกประมาณสัก1 เซนก็ถือว่าใช้ได้นะคะอ่ะพอแป้งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ข้างในเขาจะยังไม่สุกนะคะ ก็จะสุกแค่รอบข้างนอกนะ แล้วทีนี้เราก็นี่แบบนี้เลยนะคะ ก็เราจะทำให้เขาเป็นเม็ดละเอียดแบบนี้นะคะ ตอนแรกมันร้อนเนาะ เราก็จะทำให้เป็นละเอียด พอละเอียดได้แบบนี้ใช้มือนวดนะคะ นวดจนเนียนนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็แบบนี้แล้วนะ เราก็จะละลายทีนี้ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ 300-400 กรัมนะคะอ่ะก็นวดไปเรื่อยๆนะทำไมถึงบอก 300-400 กรัมนะ มันก็ขึ้นอยู่กับการต้มด้วยนะคะอ่ะพอเรานวดจนละเอียดดีได้ประมาณนี้นะต้องให้ได้ประมาณนี้นะคะ เหมือนกาวลาเท็กซ์อะประมาณนั้น และทีนี้เราก็มากรองนะคะ กรองเอาแป้งที่มันยังไม่ละเอียดนะคะ ออกเนาะ พอกรองเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปบีบเส้นกันนะคะ พอกรองได้ประมาณนี้อ่ะพอเราต้มนะ ต้มน้ำไม่ต้องให้เดือดปุดๆนะคะ แต่น้ำต้องร้อนนะ เวลาเราใส่เส้นลงไป ถ้าเกิดน้ำไม่ร้อนเนี่ย เส้นจะขาดนะ เราก็แกว่งเขาอย่างนี้นิดนึงให้น้ำเป็นน้ำวนๆแบบนี้นะคะ เราก็กดเส้นลงไปเนาะ นี่ก็กดอย่างนี้นะคะเนี่ยโอเค ก็ พอเส้นเขาสุกนะ เขาก็จะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเส้นของเราสุกเรียบร้อยดีนะ แล้วเราก็ตักออกจาก หม้อเลยนะนี่ใช้กระชอนตักนะคะนี่ ก็ เกลี่ยๆให้เป็น แบบว่าก้อนกลมๆนิดนึงเพื่อที่จะได้ตักง่ายๆนะคะเพราะว่ากระชอนเล็กนิดนึงอันนี้นะคะนี่ก็ตักขึ้นมาแบบนี้นะคะ พักในน้ำเย็นนะคะอันนี้แม่โอแช่น้ำแข็งนิดหนึ่งนะคะน็อกเพื่อให้เส้นเขา คลายความร้อนไวขึ้นนะพอเนี่ยนี่คือน้ำที่1นะคะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงอันนี้จะเป็นน้ำเย็นนะ น้ำที่1พอน้ำที่1เสร็จนะคะแม่โอก็จะไป ล้างอีกน้ำที่2น้ำที่3นะเพื่อล้างเอายางน้ำออกนะคะยางข้าวอ่ะนะ พอถึงเวลานี่น้ำที่3นะเขาก็จะเริ่มเย็นตัวแล้วนะคะแล้วเราก็จะ จับเส้นเนี่ยเมื่อกี้น้ำที่2อันนี้น้ำที่3ขอโทษทีนะน้ำที่3ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเขาก็จะใสเนาะ นี่แล้วทีนี้เราก็จับนะแล้วแต่นะใครจะจับเส้นเล็ก จับเล็กจับใหญ่แล้วแต่เลยนะคะนี่ก็พอจับเสร็จแล้วก็ ม้วน ม้วนเล็กม้วนใหญ่ได้หมดเนาะแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยเราม้วนได้ที่แล้วกดเอาน้ำออกนิดนึงนะคะนี่แล้วก็วางในภาชนะที่เราจะให้เขาสนิทน้ำได้นะคะอันนี้ก็นี่นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถรับประทานได้เลยนะสูตรนี้ได้ประมาณเกือบกิโลนะขนมจีนของเรานะทำเสร็จออกมานะคะอ่ะโอเคถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะแม่โอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ